เช็คเรตติ้ง WAGs ยูโร 2024 แฟนสาวนักบอลทำเงินสุดปัง ขึ้นชื่อว่าเป็นหวานใจของนักฟุตบอลคนดัง นอกจากจะเป็นที่จับตาของสื่อและแฟนบอล ไม่แพ้ตัวนักฟุตบอลแล้ว ในยุคโซเชียลครองโลกแบบนี้ครับ การจะขยับโพสต์อะไรทีก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด MGR Sport ในคลิปนี้ครับ จะจัดการรวบรวมตัวเลขของเหล่าบรรดา WAGs ตัวแม่ หรือที่ย่อมาจาก Wife and Girlfriends 6 อันดับแรกจากศึกยูโร 2024 ว่าพวกเธอทำเงินได้มากขนาดไหนต่อการโพสต์ Instagram แต่ละครั้ง เริ่มจากอันดับ 6 ครับโรสเบอร์ทรัมนางแบบสาวลูกครึ่งเบลเยียมโปรตุกีสที่ตกเป็นข่าวเป็นคู่ควงของประธานเป้ คิลิยัน เอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศส โดยนางแบบสาววัย 29 ปีนะครับ ผู้ผ่านงานถ่ายแบบให้กับนิตยสารระดับโลกอย่าง Vogue มาแล้วครับ มียอดผู้ติดตามใน IG 1.1 ล้าน follower ซึ่งแฟนของประธานเป้รายนี้นะครับ เธอสามารถทำเงินจากการโพสต์ IG ได้ครั้งละ 2,400 ปอนด์หรือราว 110,000 บาทเลยทีเดียว ต่อกันที่ศรีภรรยาของกัปตันทีมชาติเยอรมนีครับอิคายกุนโดกัน เธอคือซาร่ากุนโดกัน พิธีกรรายการทีวีและนางแบบคนดัง ที่เกิดในฝรั่งเศส และมีเชื้อสายแอลจีเรียตุรกี ล่าสุดมีผลงานในซีรีส์ Married to the Game เรื่องราวของแฟนสาวนักกีฬาทางพรามวิดีโอ ซึ่งนั่นครับทำให้เธอกลายเป็นที่สนใจของทั้งแฟนบอลและแฟนซีรีส์ มียอดผู้ติดตามใน IG 837,000 follower และทำเงินจากการโพสต์ IG ได้ครั้งละ 3,000 ปอนด์หรือราว 130,000 บาท ต่อที่ WAGs คนต่อมาครับ เธอคืออลิสกัมเปโลโมราตาภรรยาคนสวยของอัลบาโรโมราตาครับกองหน้าทีมชาติสเปน ที่ปัจจุบันครับแต่งงานกับดาวยิงแอตมาดริดและมีทายาทร่วมกัน 4 คนครับ โดยอลิสกัมเปโลครับเป็นนางแบบที่มีแบรนด์แฟชั่นเป็นของตัวเอง และมักจะโพสต์ภาพการทำงาน ควบคู่ไปกับเรื่องของความน่ารักอบอุ่นของครอบครัว มียอดผู้ติดตามใน IG ทะลุ 3.4 ล้าน follower นั่นทำให้เรทราคาครับหากจะจ้างเธอโพสต์ IG 1 ครั้ง มีมูลค่าสูงถึง 8,000 ปอนด์หรือราว 370,000 บาทต่อโพสต์เลยทีเดียว มาดูที่แคมป์แม่บ้านของทีมชาติอังกฤษกันบ้างนะครับสำหรับดานี่ไดเออร์เธอคือภรรยาของจารอดโบเว่นครับซึ่งดานี่นะครับเธอมียอดผู้ติดตามถึง 3.7 ล้าน follower ครับเพราะเธอคือดาราดังแห่ง Love Island ครับหนึ่งในทีวีซีรีส์ที่โด่งดังที่สุดตลอดกาลของอังกฤษ หลังจากแต่งงานกับจารอดโบเว่นในปี 2021 นะครับภาพบนโลกโซเชียลของเธอก็มีทั้งเรื่องของความสวยความงามและครอบครัวซึ่งคาดว่าดานี่ครับหากขยับตัวใน Instagram เธอจะมีมูลค่าในการโพสต์ 9,000 ปอนด์หรือครั้งละ 410,000 บาทเลยทีเดียวล่ะครับ มาถึงคู่ชีวิตของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับกองหน้าชาวโปแลนด์ที่แม้ทีมชาติจะตกรอบยูโรไปแล้วครับแต่หวานใจของกองหน้าจอมเก๋ารายนี้ยังทำรายได้แบบเป็นกอบเป็นกำครับเธอคือแอนนาเลวันดอฟสกาภรรยาวัย 35 ปีของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นั่นเองครับปัจจุบันครับเธอมีอาณาจักรด้านสุขภาพความสวยความงามและฟิตเนสมูลค่าหลายล้านปอนด์จัดเป็นสุภาพสตรีที่ร่ำรวยระดับหัวแถวของประเทศโปแลนด์ครับมีผู้ติดตามบน Instagram 5.6 ล้าน follower ฉะนั้นหากเป็นเรื่องสุขภาพอาหารและฟิตเนสนะครับติดต่อไปที่แอนนาได้เลยครับคาดว่าอยู่ที่โพสต์ละ 140,000 ปอนด์หรือราว 6,500,000 บาทได้เห็นตัวเลขแล้วไม่ธรรมดาจริงๆล่ะครับ มาถึงอันดับที่ 1 ครับ คงจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากจอร์เจนาโรดิเกสครับ WAGs ระดับตัวแม่ แฟนสาวของคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเอง เธอมียอดผู้ติดตามใน IG ถล่มทลายสูงถึง 60 ล้าน follower ครับ รวมถึงมีงานเข้ามาแบบไม่ขาดสาย ตั้งแต่สารคดี I am Georgina ใน Netflix รวมไปถึงแคมเปญโฆษณาของสินค้าแบรนด์เนมมากมาย ขณะเดียวกันยังเป็นทูตขององค์กร Save the Children และว่ากันว่าทุกครั้งที่แฟนสาวของพี่โดครับขยับตัวใน Instagram จะมีมูลค่าสูงถึง 150,000 ปอนด์ครับ หรือราว 6.9 ล้านบาท ต่อการกดโพสต์ 1 ครั้ง โอ้โห สมกับเป็น WAGs ตัวแม่เบอร์หนึ่งของวงการฟุตบอลจริงๆแหละครับ